มาถึงช่วงที่3นะครับของรายการคือช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทางด้านของทีมข่าวของ HOONINSIDE เองคัดสรรมา 2 ข่าวนะครับ เริ่มจากข่าวแรกนะครับ iLink ตัดขายหุ้น iTel 4.85% นะครับ ราคา 4 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้นให้บลจ. MFC นะครับ บริษัท Interlink Communication นะครับจำกัดมหาชนหรือว่า iLink เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับ ครั้งที่ 4/2564 นะเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมได้มีมติอนุมัติให้มีการจำหน่ายหุ้นบริษัท Interlink Telecom หรือว่าหุ้น iTel นะครับหรือว่าซึ่งถือว่าเป็นบริษัทย่อยจำนวนเนี่ย 50 ล้านหุ้นนะคิดเป็น 4.85% นะครับในราคาหุ้นละ 4 บาท 10 สตางค์ให้กับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม MFC จำกัดมหาชน ซึ่งถือว่าเป็นการอนุมัติครั้งนี้คาดว่าการทำรายการในการขายหุ้นนะครับจะมีการทำรายการในวันภายในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านของ iLink ก็คือจะเป็นการเปิดช่องทางให้กับนักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทย่อย และเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับบริษัทนะครับ ซึ่งแผนการใช้เงินบริษัทจะมีแผนที่จะนำเงินจากการขายหุ้น iTel เนี่ยไปใช้ในการเพิ่มสภาพคล่องให้กับบริษัทนั่นคือเหตุผลที่ iLink นะเรียกว่าเป็นการลดสัดส่วนการถือหุ้นลงมานะในส่วนของตัว iTel ก็เปิดทางให้กับบลจ. MFC เข้ามาถือหุ้นตรงจุดนี้ ถือว่าเป็นการเพิ่มเติมนะในส่วนของต้องบอกเลยว่าน่าติดตามนะเรียกว่าถือเป็น partner รายใหม่แล้วกันนะสำหรับตัวของ iTel ตรงจุดนี้นะมาถึงข่าวเด่นบจ.ข่าวที่2นะครับ STA เดินหน้าลงทุนนะขยายกำลังการผลิตยางแท่งนะครับอีก 1.8 แสนตันต่อปีรับ demand ยางธรรมชาติขาขึ้นนะครับนายวีรสิทธิ์นะสินเจริญกุลนะกรรมการบริหารบริษัทศรีตรังแอนด์โกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนหรือ STA นะครับที่เปิดเผยว่าบริษัทมีการประเมินภาพรวมอุตสาหกรรมยางพาราช่วงครึ่งปีหลังนะครับมีแนวโน้มเติบโตได้ดีนะจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจโลกนะครับนำโดยสหรัฐอเมริกาจีนนะครับประเทศในแถบยุโรปส่งผลดีต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่มีความต้องการใช้ยางธรรมชาติ เพื่อผลิตยางล้อเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาเดินทางด้วยรถส่วนตัวกันมากขึ้นนะครับและความต้องการใช้ยางธรรมชาติเพื่อผลิตถุงมือยางที่ยังคงอยู่ในอันดับสูงอย่างต่อเนื่องรวมถึงจะได้รับจากปัจจัยบวกจากราคานะฮะจากการที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่อันดับ 2 ของโลกมีแนวโน้ม supply ลดลงนะซึ่งทำให้ภาพรวมของอุตสาหกรรมยางพารายางธรรมชาตินะเข้าสู่วัฏจักรขาขึ้นรอบใหม่นะโดยคาดการณ์ว่าความต้องการใช้ยางธรรมชาติทั่วโลกในปี 2564 จะอยู่ที่ 13.4 ล้านตันนะเพิ่มขึ้นกว่า 7% จากปีที่ผ่านมาที่มีความต้องการใช้ประมาณ 12.5 ล้านตันนะครับจากสถานการณ์ดังกล่าวบริษัทอยู่ระหว่างการปรับเพิ่มเป้าหมายปริมาณการขายยางธรรมชาติในปี 2564 นะหลังจากที่มีการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 2 แล้วโดยล่าสุดนะบริษัทได้มีการ ลงทุนขยายกำลังการผลิตยางแท่งนะหรือว่า TSR นะที่โรงงาน 3 แห่งที่จังหวัดบึงกาฬนะครับพิษณุโลกและสกลนครโดยใช้งบลงทุน 1,060 ล้านบาทนะซึ่งจะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นอีก 9% หรือประมาณ 180,000 ตันต่อปีจากเดิมที่มีกำลังการผลิตยางแท่งอยู่ที่ 1.8 ถึง 1.9 ล้านตันต่อปีนะฮะซึ่งปัจจุบันนะฮะเรามีคำสั่งซื้อล่วงหน้าจากผู้ประกอบการในไทยและต่างประเทศเข้ามาถึงปลายปีนี้โดยเฉพาะกลุ่มผู้ผลิตยางล้อสะท้อนถึงดีมานด์ยางธรรมชาติในตลาดโลกนะที่แข็งแกร่งส่วนราคาขายยังอยู่ในระดับที่ดีนะคาดว่าราคายางแท่งนะ TSR เฉลี่ยณตลาดซิคอมนะ ในปี 2564 เนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย 20% นะในปีที่ผ่านมาที่มีค่าเฉลี่ยต่อทั้งปีอยู่ที่ 131 เซนต์ต่อกิโลกรัมโดยในช่วงไตรมาส 2 ปี 2564 ยางแท่ง TSR มีราคาเฉลี่ยอยู่ที่กว่า 165 เซนต์ต่อกิโลกรัมนั่นคือมุมมองของคุณวีรสิทธิ์นะซึ่งถือว่าเป็นกรรมการบริหารของ STA นี่คือช่วงของ ข่าวเด่นบจในช่วงที่ 3 ของรายการถ้าเกิดชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยนะถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com HOONINSIDE.com นะโดยตรง New Feed นะคุณสามารถนำข้อมูลข่าวสารตลอดทั้งวันนี้สามารถมาเป็นองค์ความรู้และมาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนได้นี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม